สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์วันนี้นะครับเอสจะมาพูดถึงผู้พรพรรณมือเซตคนเก่งทีมชาติไทยของเรา วันนี้นะครับผู้กำลังนั่งเครื่องออกเดินทางแล้วนะครับ ไปพร้อมกับโค้ชชำนาญ โดยผู้ได้ลงภาพชูสองนิ้ว พร้อมกับแคปชั่นภาษาอังกฤษว่า Run the way on my dream ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คือ วิ่งไปตามความฝันของฉัน ซึ่งหลายคนก็เดาเลยนะครับว่าผู้คงเดินทางไปเล่นลีกอินโดนีเซียกับโค้ชชำนาญแน่นอน ลองมาฟังความเห็นของแฟนๆกันเลยครับ คนแรกนะครับก็บอกว่าน่าจะอินโดนะ ซึ่งขนาดจะบินแล้ว ยังไม่มีการปล่อยข่าวเลย รอให้สโมสรประกาศก่อน ก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับว่าใช่ๆเป็นการให้เกียรติต้นสังกัดถูกแล้วล่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าถึงจุดหมายก็รู้แล้วแหละรอเลย ถัดมานะครับก็บอกว่าลุ้นดูว่าใครจะคว้าตัวเซตทีมชาติไทยไปได้ ครั้งก่อนไปเล่นลีกอินโด เหมือนจะได้แชมป์ด้วยหรือเปล่า ยังไงตัวเซตก็คือมันสมองของทีม ของไทยก็มีนุชกับผู้นี่แหละที่เข้าตาต่างชาติ ถัดมานะครับก็มีแฟนๆชาวต่างประเทศนะครับบอกว่า บอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือ ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนฉันก็รอ support นะครับ ซึ่งคอมเมนต์สุดท้ายนะครับก็บอกว่ารอเชียร์ผู้นะสู้ๆคนเก่ง ซึ่งแอดนะครับก็คิดว่าอีกไม่นานนะครับ เราก็คงจะได้รู้กันแบบแน่ชัดแล้ว ว่าผู้พรพรรณของเราจะไปเล่นลีกที่ไหน อดใจรอกันสักครู่นะครับ แอดว่าเร็วๆนี้แน่นอน ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้พรพรรณนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในการไปเล่นลีกครั้งนี้ครับ